นะคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งชิลด์หน้ารถ นะครับชิลด์หน้ารถ เข้ากับรถ Honda Click 125i นะในแบบฉบับของผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมหมอแมวใน Eco Biker ไบเกอร์ตัวน้อยร้อยกว่า CC นะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เรามาถ่ายทำกันที่สวนลำไยของที่บ้านผมเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับในช่วงปลายปีนะอยากจะทานลำไยนะครับ คุณภาพดีส่งออก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเอาละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำ เพื่อนๆพี่ๆน้องชาวไบเกอร์2ล้อนะครับ ที่เป็นรถ CC เล็กๆนะโดยเฉพาะใครที่ขับ Honda Click 125i เหมือนกับผมนะคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งชิลด์หน้ารถ นะครับชิลด์หน้ารถเข้ากับรถ Honda Click 125i นะในแบบฉบับของผมนะครับหลังจากที่คลิปก่อนๆเนี่ยผมได้แนะนำวิธีการติดตั้งกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันคลิปก่อนเนี่ยนะครับที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นคลิปที่ผม DIY โดยการใช้ท่อแป๊บ มันสามารถใช้งานได้ก็จริงแหละ แต่ว่ามันยังขาดเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ดังนั้นผมก็ได้ทำการ ทำใหม่นะ แล้วก็ได้ลองคิดค้นวิธีการติดตั้งใหม่ให้มันสามารถใช้งานได้ดีขึ้น แล้วก็มั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ส่วนการติดตั้งนะครับ ที่จะติดชิลเข้าไปกับหน้ารถเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับ ถ้าหากว่าใครใช้รถรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องมี นั่นก็คือชิลด์หน้า จะเป็นรุ่นอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น NMAX เหมือนของผมก็ได้นะ ก็ แล้วแต่ใครจะ ชื่นชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่า อยากจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือตัวชิลด์หน้าเนี่ย ขอให้เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ ที่มีความหนาพอสมควรนะ คือหนาแบบแข็งๆเลยจะดีที่สุดนะ ไม่แนะนำแบบ ที่เป็นชิลอ่อนๆนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราขับด้วยความเร็ว นะมันจะ ทำให้ตัวชิลเนี่ยเสียหายได้ง่ายนะครับ มันจะไม่ต้านลมว่างั้นเถอะนะดังนั้นก็หาแบบหนาๆแข็งๆซะหน่อย สิ่งต่อมาที่ทุกคนจะต้องมีนะคือตัว บาร์นะครับ บาร์อเนกประสงค์ติดหน้ารถนะคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเห็นอยู่ นี่เป็นตัวบาร์อเนกประสงค์ติดหน้ารถมอเตอร์วูฟนะครับ เป็นตัวเล็กนะ ตัวเล็กก่อนตัวหนึ่ง เอาแค่ตัวนี้ก็พอแหละจริงๆแล้วนะตัวสีดำด้านล่างนี้นะครับ ติดไว้สำหรับ Honda Click นะครับมันจะไม่มีที่สำหรับยึดติดดังนั้นตำแหน่งที่เราจะใช้ก็คือตำแหน่งนี้นะครับตัวกระจกหน้ารถ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องติดแหละ เพื่อให้มันมีความแข็งแรงคงทนแล้วก็มีพื้นที่ในการยึดเกาะนะครับก็จะยึดเกาะแบบนี้ หลังจากยึดเกาะเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีนั่นก็คือตัวแผ่นเหล็กสำหรับเชื่อมต่อ ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านขายวัสดุนะครับก็แผ่นละ20 บาท เอามาตัดแบ่งให้ได้สัดส่วนแล้วก็ตีงอเป็นตัว L แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับโดยใช้น็อต จำนวน ทั้งหมด1 2 3 4 4 ตัวนะครับสำหรับตัวบาร์ก็ใช้ตัวนี้2ท่อน ต่อแบบนี้นะครับแล้วก็ตีงอเป็นตัว L ขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อให้เรียบร้อย ทีนี้ตำแหน่งอีกที่หนึ่ง ที่จะติดตัวชิวหน้าก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีที่สำหรับให้เรายึดติดนะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแนวทางอื่นก็ลองดูนะ คือผมต้องใช้การเจาะนะครับเราจะไปต้องเจาะน็อตเข้าไปตรงนี้แล้วก็ยึดน็อตเข้าไป เพื่อให้มันอยู่ไม่กระพือ โดยผมจะใช้น็อตทั้งหมดนะครับ5ตัว1 2 3แล้วก็ด้านในอีก2ตัวสำหรับยึดติดกับตัวบาร์เอ็นนะครับ และนี่คือตำแหน่งในการยึดเกาะ ของตัวชิวหน้ารถเข้ากับ Honda Click 125i ในแบบของผม ทีนี้ตัวบาร์เนี่ยประสงค์ที่เรา เอามาติดเนี่ยก็สามารถจะหาอุปกรณ์อื่นมาเสริมได้อย่างเช่นแบบนี้นะครับคุณจะติดเป็นตัวติดโทรศัพท์มือถือหรือจะติดเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ กับโทรศัพท์มือถือก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ การติดตั้งตัวชิวหน้า เข้ากับ Honda Click 125i เพิ่มเติมสำหรับใครที่จะเอาชิวหน้ามาติดนะครับควรจะต้องมีตัวแหวนรองแล้วก็ใช้เป็นเหมือนกับตัวกาวสองหน้า เอามา ประคองนะครับตัวที่รูน็อตก่อนที่เราจะขันเข้าไป เพื่อป้องกันตัวแหวนตัวนี้นะครับไปกดทับทำให้ตัวชิวเนี่ยมันแตก เพราะว่าชิวเนี่ยมันเป็นแผ่นอะคริลิกใช่ไหมครับถ้ามันโดนเหล็กโดนอะไรแล้วมันมีการ กระแทกมากๆเนี่ยตัวแหวนเนี่ยที่มันเป็นเหล็กมันจะมีความคมและความแข็งอาจจะทำให้ตัวชิวหน้าของเราเนี่ยแตกได้ ดังนั้นจำเป็นที่ต้องหา พวก แหวนยางหรือว่าจะเป็นกาวสองหน้าเอามาใส่ก่อน บริเวณรูแล้วก็ค่อยขันน็อตติดเข้าไปเพื่อป้องกันชิวหน้าของเราเสียหายนะครับ สำหรับการใช้งานจริงนะครับจากที่ผ่านมาเนี่ย ผม ใช้ขับระยะทางเนี่ยประมาณ800กว่าโลนะครับจากระนองมาถึงที่บ้านผมเนี่ย ก็ไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะ ทั้งที่ระหว่างทางนะครับก็เจอฝนฟ้านะตลอดเส้นทางเหมือนกันแต่ว่า ตัวชิลด์หน้าตัวนี้นะครับก็ช่วยทำให้ผมสามารถขับขี่รถได้ดียิ่งขึ้นนะครับคือเวลาเราขับเนี่ยแทนที่ตัวเราจะปะทะลมปะทะฝนตรงๆนะครับหรือแม้กระทั่งเราขับ ต่อท้ายรถบรรทุกที่มีเศษหินเศษดินเนี่ยกระเด็นมาเนี่ย ตัวชิลด์หน้าตัวนี้นะครับช่วยปกป้องผมจาก สิ่งเหล่านั้นนะทำให้เราขับรถได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นส่วนข้อเสียตรงนี้ก็ยังไม่เคยเจอนะสำหรับข้อเสียยังไม่เคยเจออะไรเพราะว่ามันก็แข็งแรงคงทนอยู่แล้ว แล้วก็ เวลาที่ขับขี่ก็สามารถทำความเร็วได้ตามปกตินะครับไม่มีปัญหาเรื่องว่าจะมีลม พัดกระโชกลมหมุนแล้วทำให้ตัวชิลเนี่ยเป็นภาระ หรือเป็นปัญหาสำหรับการขับขี่หรือที่ทำให้เราพลิกคว่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับตัวชิลตัวนี้ จากที่ใช้ไม่เจอปัญหาแบบนั้นเลยนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่คิดจะติดตั้งตัวชิลหน้ารถเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับผมใช้แบบนี้นะครับติดตั้งมาก็เรียกได้ว่าหลายปีแล้วนะครับหลายปีแล้วเหมือนกัน นะประมาณ 3-4 ปีได้แล้วแหละ ก็ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่กำลังอยากจะหานะครับวิธีการติดตั้งชิลหน้ารถเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกนะครับรถเล็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็น รถ Honda Wave นะครับหรือ Honda Click หรือของตระกูลของ Yamaha ที่เป็นรถ CC น้อยๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่ไอ้พวกชิลพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่อุปกรณ์ที่ ทางบริษัทเขาคิดที่จะให้เรามาติดตั้งนะคือเราต้องการที่จะเอามาใช้เองดังนั้น การที่เราจะหาแนวทางนะครับที่จะติดชิลพวกนี้มันก็จำเป็นที่จะต้อง มีการประดิษฐ์คิดค้น DIY ประยุกต์ใช้กันไปนะครับจะเอาของรุ่นนู้นรุ่นนั้นรุ่นนี้มาใส่ก็สุดแท้แล้วแต่เราจะหานะครับคุณจะหาสูงกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมไม่แนะนำเพราะผมเคยทดสอบให้ดูแล้ว นะครับมันจะเป็นอันตรายมากกว่าก็หา เอาสักระดับเดียวกับประมาณสักหน้าอกกำลังสวยนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาชิลหน้ามาติดรถนะครับผมก็มีคำแนะนำให้ประมาณนี้นะครับจากประสบการณ์ตรงที่ผมได้ใช้งานมาหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับเช่นเคยครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้กด Subscribe ช่อง Eco Biker Biker น้อยร้อยกว่า CC และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่สนใจส่งต่อข้อมูล นี้ให้กับคนที่คุณรักนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ราคาน้ำมันถูกลงกว่านี้เมื่อไหร่แล้วเราไปเที่ยวกันนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ คัด